ในกรณีที่เรามีเบอร์ไว้ใน iPhone หลายร้อยเบอร์ครับเพื่อนๆ แต่ว่า ภายใต้หลายร้อยเบอร์ที่เรามีเนี่ย มีอยู่ไม่กี่เบอร์ครับ ที่เราจำเป็นที่จะต้องติดต่ออย่างรีบด่วน แล้วก็ติดต่อ บ่อยๆมากเลยทีเดียว ทีนี้การเข้าไปหานะครับ กับจำนวนเบอร์เยอะๆเนี่ย บางที จะเข้าไปค้นหาเบอร์ก็ไม่สะดวก จะเข้าไปปัดเพื่อไปยังเบอร์นั้นก็ไม่สะดวก มีวิธีการเลือก เบอร์ คนสำคัญ ที่เราจำเป็นที่จะต้องติดต่อ ได้ครับ วิธีการดังกล่าวนั้นคือ ตั้ง ให้เป็นเบอร์คนโปรดนั่นเองนะครับ ไปดูกันเลยครับว่าขั้นตอนการตั้งเบอร์ ในรายการโปรดทำยังไง ไปที่โทรศัพท์เลยครับ
โทรศัพท์ แตะสองครั้งเพื่อเปิด
เมื่อเจอแอปโทรศัพท์แล้วใช้1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไปจึ๊กๆ
โทรศัพท์ กลุ่ม ปุ่ม
หลังจากนั้นนะครับเราใช้1นิ้วแตะตรงซ้ายล่าง
รายการแถบ รายการโปรด ปุ่ม ทับ1จาก5
รายการแถบรายการโปรด1จาก5เราใช้1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไปตรงรายการ1จาก5ตรงนี้ครับ จึ๊กๆหลังจากนั้นเราก็จะเด้งเข้ามาในหน้าต่างของรายการโปรดนะครับ
เพิ่ม ไม่มีรายการโปรด
เมื่อสำรวจดูเขาบอกว่าไม่มีรายการโปรด ขอลองปัดขวาขอลองปัดซ้ายนะครับให้สุดๆเลยว่ามีอะไรบ้างด้านในนี้นะครับ
รายการโปรด หัวข้อ
นี่รายการโปรดหัวข้อ
เพิ่ม ปุ่ม
อันนี้คือปัดซ้ายแล้วนะครับปัดซ้ายไปอีก
เพิ่ม ปุ่ม
ไม่มีแล้วปุ่มเพิ่มจะอยู่ซ้ายสุด งั้นก็แตะเข้าไปตรงปุ่มเพิ่มนี่แหละครับ จึ๊กๆ
เพิ่ม แตะสองครั้งเพื่อปิดทิ้งหน้าต่างที่แสดงขึ้น ปุ่ม
หลังจากนั้นเมื่อเราแตะปุ่มเพิ่มไปเรียบร้อยแล้วนะครับใช้1นิ้ว ปัด ไปทางขวาเพื่อสำรวจกันได้เลยครับ
เลือกรายชื่อเพื่อเพิ่มไปยังรายการโปรด
นี่เขาจะแจ้งว่าเลือกรายชื่อ ที่ต้องการเพิ่ม ไปยังรายการโปรด เท่ากับว่ารายชื่อในรายการโปรดที่ไม่มีเมื่อสักครู่เนี่ยเราสามารถ เลือกได้เพิ่มได้นั่นเองนะครับ ทีนี้ปัดขวาต่อเลยฮะ
กลุ่ม ปุ่ม รายชื่อ หัวข้อ ยกเลิก ปุ่ม
จะมียกเลิกอยู่ตรงนี้นะฮะปัดขวาต่อ
ค้นหา ช่องค้นหา
ตรงนี้ก็จะให้ค้นหานะครับ
แตะสองครั้งเพื่อแก้ไข
ถ้าเกิดเราจำได้ว่าชื่อที่เราต้องการนำไปเพิ่มในรายการโปรดเนี่ย ชื่ออันนั้นชื่ออะไร เราสามารถพิมพ์ เข้าไปตรงนี้ได้เลยนะครับ ผมจะขอปัดขวาต่อไปนะครับ
กล่อง
สมมุติผมจะเอาชื่อกิ่ง
กิ่ง
นี่เจอแล้ว กิ่งผมใช้1นิ้วแตะ2ครั้งจึ๊กจึ๊ก
กิ่งเตือนเพิ่มไปยังรายการโปรด
ก็จะมี การแจ้งเตือนเข้ามาบอกว่าเพิ่มไปยังรายการโปรด
ข้อความมือถือ
ข้อความมือถือ
โทร
โทร
วิดีโอ
วิดีโอ
ยกเลิกปุ่ม
ยกเลิก
ยกเลิกปุ่มวิดีโอ โทร
หมายความว่าอย่างนี้ครับเพื่อนๆครับ ที่เขาถามตรงนี้เนี่ย ถามว่าเราเพิ่มเข้าไป เพื่อเราจะให้รวดเร็วต่อการไปทำอะไร สมมุติว่า เรามักจะส่งข้อความให้กับเขา แต่เราต้องการส่งแบบด่วนๆใช้แบบเร็วๆ เราก็ปัดให้มาตรงกับ
ข้อความมือถือ
ข้อความของเบอร์มือถือนั่นเองนะฮะแต่เขาบอกข้อความมือถือเนาะ แต่ถ้าเกิดเรา รีบที่จะนำมาใช้ด่วนๆที่จะนำมาใช้เพื่อการ
โทร
โทร เราก็ปัดมาที่โทรนี่ครับ หลังจากนั้นใช้1นิ้วแตะ2ครั้ง จึ๊กจึ๊ก
โทร
โทรนะครับ เลือกโทรนะครับทีนี้ปัดขวาต่อ
มือถือ 081 234 5678
เขาก็จะโชว์เบอร์มือถือมาให้ด้วยนะครับเพื่อความชัดเจนนะครับ ผมขอปัดขวาต่อ
ไลน์
แล้วก็มีไลน์ด้วย โทรนี่คือโทรทางไหนโทรทางเบอร์มือถือหรือว่าโทรทางไลน์ถ้าโทรทางเบอร์มือถือ ก็แตะตรงเบอร์มือถือเมื่อสักครู่นะครับ ถ้าเราจะโทรทางไลน์ ก็ต้องแตะตรงไลน์นี่แหละครับ ผมขอปัดขวาต่อนะครับ
ยกเลิกปุ่ม
แล้วก็จะมียกเลิก ทีนี้ สมมุติว่าผมต้องการจะติดต่อเข้าทางเบอร์มือถือ ก็คือการโทร ผ่านทางเบอร์มือถือผมปัด ตรงที่ ปัดมาตรงที่
ไลน์ มือถือ 081 234 5678
เบอร์ของเขาที่ เราได้บันทึกไว้ในรายชื่อหลังจากนั้นใช้1นิ้วแตะ2ครั้งจึ๊ก
แต่2ครั้งเพื่อปิดทิ้งหน้าต่างที่แสดงขึ้นปุ่มกิ้งเพิ่มปุ่ม
นี่
รายการโปรดหัวข้อกิ้งมือถือปุ่ม รายการแถบเลือกอยู่รายการโปรดปุ่มทับ1จาก 5
ตอนนี้ผมได้เด้งเข้ามาอยู่ในหน้าต่างของ เบอร์ในรายการโปรดแล้วนะครับ จากที่เดิมที่บอกว่าไม่มีรายการโปรด ตอนนี้ผมปัดยังไงก็
ล่าสุด ปุ่ม ทับ2จากเลือกอยู่ รายการโปรด ปุ่มทับ
นี่รายการโปรด
กิ่ง มือถือ ปุ่ม
มือถือ นี่ผมปัดไปทางซ้ายนะครับ จะมีเบอร์แล้วครับ ที่เขาแจ้งว่า ไม่มีเบอร์ในรายการโปรด ก็ไม่ได้แจ้งอย่างนั้นแล้วฮะ นี่รายชื่อแล้ว ทีนี้ ผมจะเพิ่มเบอร์อื่น ชื่ออื่นเข้ามาอีกทำยังไง ตอนนี้มีชื่อกิ่งคนหนึ่งแล้ว ชื่อหนึ่งแล้ว ก็ปัดไปทางซ้ายครับ
รายการโปรด หัวข้อ เพิ่ม ปุ่ม
ตรงคำว่าเพิ่มเลยนะครับ แตะเข้าไป จึ๊กจึ๊ก
เพิ่ม แต่2ครั้งเพื่อปิดทิ้งหน้าต่างที่แสดงขึ้น ปุ่ม
ผมจะเพิ่มกล่องเป็นชื่อต่อไป
เลือกรายชื่อเพื่อเพิ่มไปยังรายการโปรด
เขาบอกให้เลือกรายชื่อ
กลุ่ม ปุ่ม
ตอนนี้เด้งมาที่หน้าต่างของ โทรศัพท์แล้วนะครับ คือโทรศัพท์ตรงไหน ตรงบรรดารายชื่อน่ะ ที่เป็นตัวเลือก 3 จาก 5 น่ะ เด้งมาอยู่ตรงนี้นะฮะ เพื่ออะไรครับ เพื่อให้ เราเลือก รายชื่อต่างๆที่เราต้องการ ผมจะปัด ขวาไปหารายชื่อนะครับ
รายชื่อหัวข้อ
ผมจะหาชื่อกล่อง
ยกเลิก ปุ่ม ค้นหา ช่องค้นหากล่อง
นี่เจอกล่องแล้ว แล้วผมขอ ปัดต่อไปดูนิดนึง เมื่อตะกี้เลยกล่องจะเป็นกิ่งนะฮะ คือกล่องก่อนแล้วก็กิ่งเรียงอยู่อย่างนั้น เมื่อตะกี้นะฮะ นี่ผมเจอกล่องแล้ว แต่ผมจะปัด ไปดูกิ่งอ่ะ
กิ่ง
อยู่ตรงนี้กิ่ง
กิ่งกล่องแก้ว
แล้วก็กิ่งของแก้ว ทีนี้ ผมปัดซ้ายกลับมาตรงกล่อง
กิ่ง กล่อง
นี่แหละคือรายชื่อที่ผมต้องการ ผมใช้1นิ้วแตะ2ครั้ง จึ๊กจึ๊ก
กล่อง เตือน เพิ่มไปยังรายการโปรด
แล้วเขาก็จะบอกว่าเตือนเพิ่มไปยังรายการโปรด
ข้อความ
เหมือนเดิมครับ เราจะเลือกเบอร์นี้เพื่อใช้ทำอะไร ส่งข้อความไหม
โทร
โทรไหม หรือ
วิดีโอ
วิดีโอไหม วิดีโอเนี่ยน่าจะเป็นวิดีโอคอลนะครับ
ยกเลิกปุ่ม
แล้วก็ยกเลิก ยกเลิกนี่คือ ทำรายการมาทั้งหมดจะไม่มีผลลัพธ์ใดๆ ถ้าเกิดเราไปแตะตรงยกเลิก ถ้ากับว่า ยกเลิกการ ทำในขั้นตอนนี้ กับเบอร์นี้กับรายชื่อนี้ทั้งหมดนั่นเองนะฮะ ผมจะปัดไปตรง โทรอีกทีนะครับ
วิดีโอ โทร
เพราะว่าตรงนี้น่าจะมีรายละเอียดให้เราได้ดู ผมแตะตรงโทรแล้วนะครับ จึ๊กจึ๊ก
โทร
หลังจากนั้นผมปัดขวามาดูกัน
มือถือ 0 2 3 4 5 6789
เขาก็จะโชว์เบอร์ขึ้นมา ผมปัดขวาต่อนะครับ
เบอร์โทร 0 8 2 3 4 5 6 7 8 9
นี่ไงครับเพื่อนๆครับผมปัดขวาต่อนะครับ
ไลน์
แล้วก็ไลน์
ยกเลิก ปุ่ม
ยกเลิก ตรงนี้มีประเด็นให้ดูกันนิดหนึ่งว่าเขาโชว์เบอร์มาให้2เบอร์เนี่ย เท่ากับว่าอะไรครับ เท่ากับว่าในรายชื่อนี้ บันทึกเบอร์ไว้2เบอร์ และทีนี้ เบอร์ไหนล่ะที่เราจะ เพิ่มเข้ามาในรายการโปรดนะครับ เบอร์ไหน
ไลน์ เบอร์โทร 0 8 2 3 4 5 6 7 8 9
เพราะว่ามันมี2เบอร์ เราต้องเลือกนะครับเราไม่เลือก แค่นี้ยังทำรายการไม่เสร็จไม่สำเร็จนั่นเองนะฮะ สมมุติว่าผมจะเลือกเบอร์
มือถือ 0 2 3 4 5 6789
ก็เลื่อนมาให้ตรงกับเบอร์นี้ คือเบอร์ที่ เราจะเลือกนะครับหลังจากนั้นใช้1นิ้วแตะ2ครั้งจึ๊ก
แต่2ครั้งเพื่อปิดทิ้งหน้าต่างที่แสดงขึ้นปุ่ม
ๆนี่ การเพิ่มเบอร์เข้ามาการเพิ่มชื่อเข้ามาในรายการโปรดก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
แต่2ครั้งเพื่อปิดทิ้งหน้าต่างที่แสดงขึ้นปุ่ม
เขาบอกแตะ2ครั้งเพื่อปิด
แต่ 2ครั้งเพื่อปิดทิ้งหน้าต่างที่แสดงขึ้นปุ่ม
หน้าต่าง ผมขอปิดก่อนนะครับจึ๊ก
แต่2ครั้งเพื่อปิดทิ้งหน้าต่างที่แสดงขึ้น แต่2ครั้งเพื่อปิดทิ้งแต่2ครั้งเพื่อปิดทิ้งหน้าต่างที่แสดงขึ้นแต่2ครั้งเพื่อปิดทิ้ง กิ้งมือถือรายการโปรดหัวข้อ
ตอนนี้รายการโปรดของผมนะครับซ้ายสุดจะเป็น
เพิ่มปุ่ม
ปุ่มเพิ่มอยู่นะครับ
เพิ่มปุ่ม
นี่อยู่ซ้ายสุดนะครับหลังจากนั้นจะบอก
รายการโปรดหัวข้อ
ว่าตรงนี้คือรายการโปรดนะตัวเอง <laughs> อย่างนี้ฮะกลัวว่าเราจะหลงไปนั่นเองว่าเราอยู่ที่หน้าต่างไหนเนี่ย ปัดขวามา
กิ้งมือถือปุ่ม
เป็นกิ่ง แล้วก็บอกว่ามือถือปัดขวามา
กล่องมือถือปุ่ม
กล่อง
รายการแถบเลือกอยู่รายการโปรดปุ่มทับ 1กล่องมือถือกิ้งมือถือรายการโปรดหัวข้อ
ทั้งหมดมีอยู่ 2นะครับ แล้วถ้าเกิดผมจะเพิ่มอีกชื่อนึงได้ไหมได้เราจะเพิ่มมาอีกชื่อก็แล้วแต่เราแหละครับ เพราะว่ามันเป็นมือถือของเรานี่นะครับ ก็ไปที่ไหนล่ะก็ไปที่ปุ่มเพิ่ม
เพิ่มปุ่ม
นี่ จึ๊กจึ๊ก
เพิ่มแต่2ครั้งเพื่อปิดทิ้งหน้าต่างที่แสดงขึ้นปุ่ม
ไปเลยไปหารายชื่อกัน
เลือกรายชื่อเพื่อเพิ่มไปยังรายการกลุ่มปุ่ม รายชื่อหัวข้อยกเลิกปุ่มค้นหาช่องค้นหา แต่2ครั้งเพื่อแก้ไข
สมมุติว่าผมมีรายชื่ออยู่ในโทรศัพท์น่ะหลายร้อยเบอร์ ปัดไปหามันไม่ไหวหรอก วิธีการ ก็คือพิมพ์ก็ได้นะครับ
ช่องค้นหา ช่องค้นหา กำลังแก้ไข
เข้ามาที่
ค้นหา โหมดตัวอักษร ตำแหน่งจุดแทรกอยู่ต้นบรรทัด
ช่องค้นหา และชื่ออะไรล่ะที่ต้องการจะหานะ พิมพ์เข้าไปเลยฮะ
ดอ สระแอ สระแอ
ผมพิมพ์สระแอไปตัวหนึ่ง
ดอกก
กอไก่ไปตัวหนึ่ง หลังจากนี้ผมจะลองค้นหาดู
ค้นหา
ก็คือพิมพ์สระเอแล้วก็กอไก่ไปฮะหลังจากนั้น ใช้1นิ้วแตะตรงขวาล่าง
ค้นหา
อันนี้ในกรณีที่เราขี้เกียจจะปัดขี้เกียจจะเลื่อนไปหาชื่อต่างๆแล้วนะฮะ จำได้ว่าชื่อที่ผมต้องการหาอยู่นะตอนนี้เนี่ย ขึ้นต้นด้วยกับสระเอแล้วก็กอไก่นี่แหละ ผมก็พิมพ์ลงไปแล้วนะครับสระเอแล้วก็กอไก่ หลังจากนั้นก็เลื่อนนิ้วลงมาตรงขวาล่างที่ว่าเมื่อสักครู่นี่
ค้นหา
ตรงนี้เขาบอกค้นหาแล้วใช้1นิ้วแตะ2ครั้งจึ๊กจึ๊ก
ค้นหา ผลการค้นหา
เขาบอกผลการค้นหา
ชื่อที่ตรงกันที่สุด หัวข้อ
ชื่อที่ตรงกันที่สุด นี่เขาโชว์ขึ้นมาแล้วนะฮะ
แก้ว
มีแก้วชื่อหนึ่ง
แก้ว
มีแก้ว
แก้ว
มีแก้วอย่างเดียวเนาะ
ชื่อที่ตรงกันที่สุด หัวข้อ
ชื่อที่ตรงกันที่สุดคือแก้ว
แก้ว
แสดงว่าเราได้มาแค่ตัวเลือกเดียว เมื่อเห็นว่าใช่แล้วแหละอันนี้แหละที่เราต้องการหาอยู่พอดีใช้1นิ้วแตะ2ครั้งจึ๊ก
เลือกอยู่ เตือน เพิ่มไปยังรายการโปรด
เพิ่มไปยังรายการโปรด เขาเด้งเตือนอีกแล้วนะฮะหลังจากนั้นปัดไปทางขวา
ข้อความ โทร
จะมีเหมือนเดิมก็คือข้อความ โทรเราเลือกอะไร
วิดีโอ
วิดีโอ
ยกเลิก ปุ่ม วิดีโอ
วิดีโอ
โทร
โทร
ข้อความ
เพื่อนเพื่อนสังเกตอะไรไหมรายชื่อนี้ ร่วมสังเกตกับผมหน่อยหนึ่งไหม พอปัดมาทำไมมีอะไร
เพิ่มไปยังรายการโปรด ข้อความ
ข้อความ
โทร
โทร
วิดีโอ
วิดีโอ สังเกตอะไรไหม มีแต่โทรวิดีโอ ทำไมไม่มีไลน์ ใช่ไหมครับ เพราะว่าสอง ชื่อที่ผ่านมาเนี่ยมีไลน์นี่ คำตอบอาจจะเป็นได้ว่า คำตอบอาจจะเป็นได้ว่า เบอร์ที่ระบุไว้ในรายชื่อนี้นะครับ มันเป็นเบอร์ที่ ไม่สามารถ สร้าง user ไลน์ได้ผมสันนิษฐานเบื้องต้นไว้อย่างนี้นะฮะ เพื่อนๆว่าใช่หรือไม่ใช่ก็ แสดงข้อคิดความเห็นมาหรือท่านผู้รู้ ดูอยู่ณตอนนี้ก็ แจ้งถึงที่ไปที่มาให้ผมนิดนึงนะครับว่าทำไมมันไม่มีไลน์ จะหาว่าvoice over หรือว่าไอตัว iPhone เนี่ยมัน งงแล้วมั้งมันแล้วมั้งคงไม่ใช่นะฮะ ก็คงจะมีเกณฑ์ อะไรที่จะหยิบตัวเลือกต่างๆมาโชว์ให้กับเราได้ดูนะครับ รอบนี้ผมขอเอา
ยกเลิก ปุ่ม วิดีโอ
เลือก โทรไปที่เบอร์หลายครั้งแล้ว เลือกวิดีโอบ้างดีกว่า จึ๊กจึ๊ก
วิดีโอ
ผมเลือกวิดีโอแล้วฮะหลังจากนั้นผมปัดมาทางขวา
ไลน์
นี่มีไลน์มาแล้ว <laughs> นะครับ เป็นที่น่าสังเกตนะฮะตัวเลือกต่างๆเนี่ยเขาจะขึ้นมาเนี่ย มันต้องมีที่ไปที่มาแต่ที่ไปที่มาเนี่ยก็ไม่รู้ว่า มันยังไง เพื่อนๆเข้าใจไหมฮะเดี๋ยวผมปัดขวาต่อก่อน
ยกเลิก ปุ่ม
นี่มียกเลิกขวาสุด
ยกเลิกปุ่ม
ยกเลิก ซ้ายมา
ไลน์
ไลน์ ซ้ายมา
วิดีโอ
วิดีโอ
เพิ่มไปยังรายการโปรด
แล้วก็จะมาเจอหัวข้อว่าวิดีโอ ทีนี้
วิดีโอ
ตรงนี้เนี่ยตอนที่เราไม่แตะวิดีโอจะไม่ขึ้นไลน์ขึ้นมา แปลกไหม ผมว่าแปลกอยู่เนาะ อาจจะเป็นด้วยอย่างนี้ครับเพื่อนๆครับอันนี้ผมพูด โดยความคิดส่วนตัวที่ผมไม่มีความรู้ในเรื่องนี้เลยนะฮะ 1. คำว่าวิดีโอเนี่ยหมายถึงวิดีโอที่โทรผ่าน ทางรายชื่อนี้แหละ โทรตรงไปที่รายชื่อนี้แหละ หมายถึงวิดีโอคอลนะครับ 2. วิดีโอคอลที่ว่าเนี่ยคือผ่านทางไลน์ ของเบอร์นี้แหละ นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเลือกดูดิอันนี้คือข้อสันนิษฐานนะครับผมเองก็ไม่ได้เข้าใจลึกในเรื่องนี้ เท่าไรหรอก แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีรายละเอียดที่ อธิบายแล้วเข้าใจให้เห็นถึงที่ไปที่มาได้เนี่ย รบกวนฮะ ช่วยกัน เติมเต็มให้กับผมนิดนึง ผมจะขอไปเลือกที่
ไลน์
LINE ลองเลือกดูจึ๊ก
ไลน์
ๆหลังจากนั้นผมขอปัดขวา
ที่บ้าน 033 123 4567
นี่เขาโชว์เบอร์ขึ้นมาด้วยทีนี้ ผมปัดขวาต่อนะครับ
มือถือ 033 456 7890
ผมปัดขวาต่อนะครับ
ที่ทำงาน 033 987 6543
ผมจะทวน เพื่อย้อนเรื่องไปให้เพื่อนๆเห็นกันนิดนึงนะครับว่า ชื่อที่ผมบันทึกไว้ว่าแก้วเนี่ยผมบันทึกเบอร์ขึ้นต้นด้วย033 ทั้ง3เบอร์เลยนะฮะ ผมบันทึกไว้3เบอร์ ทีนี้ ไอ้ทีแรกเราเลือกว่าโทรเนี่ย เดี๋ยวทีแรกเลยผมมาเลือกที่วิดีโอเนี่ย จึงจะปรากฏไลน์ขึ้นแต่เดิมไม่มีนะฮะ พอผมมาเลือกไลน์ แล้วเขาก็จะโชว์ขึ้นมาแล้วทีนี้ เลือกวิดีโอก่อนนะครับเมื่อสักครู่ แล้วผมก็เลือกไลน์ พอเลือกไลน์เสร็จ ก็ปรากฏเบอร์มาให้เลือก อาจจะถามเป็นในว่าแล้วไลน์ที่ว่านะเขามีตั้ง3เบอร์นะจะเอาเบอร์ไหนล่ะนี่อาจจะถามว่าอย่างนี้ฮะ ผมก็ขออนุญาตเลือกเลยฮะทีนี้
มือถือ 033 456 7890
เนี่ยผมจะขอเลือกเบอร์ 033 456 7890 ขอใช้1นิ้วเลือกเบอร์นี้จึ๊ก
แต่สองครั้งเพื่อปิดทิ้งนัดแก้ว ไลน์ปุ่ม
ทีนี้ มาดูสถานะของเบอร์แต่ละเบอร์กัน
กล่อง มือถือ ปุ่ม
กล่องนี่เบอร์มือถือ
กิ่ง มือถือ ปุ่ม
กิ่งมือถือ
กล่อง มือถือ ปุ่ม
เห็นไหมฮะ
แก้ว ไลน์ปุ่ม
แก้วเนี่ยลายนะครับเพื่อนๆครับ นี่ ผมเข้าใจไปว่าถ้าเกิดเราเลือกรูปแบบการโทรแบบไหนนะฮะ และเมื่อคราวที่เราจะโทรออกครั้งต่อไปเนี่ย มันจะง่ายกับการใช้งานของเรานะครับ เราโทรไปที่แก้วเรากำหนดไว้แล้วว่าเป็นไลน์โทรทุกครั้ง ก็เป็นไลน์ กิ่งเรากำหนดไว้แล้วว่าเป็นเบอร์โทร โทรทุกครั้ง ก็จะไปยังเบอร์โทร สมมุติว่าผมกำหนดกล่องไว้ว่า เป็นข้อความ น่าแปลกนะฮะสมมติแต่เมื่อกี้ผมเลือกไว้ว่าเป็นโทร สมมติว่าผมเลือกไว้ว่าเป็นข้อความ ทุกครั้งที่แตะเข้ามาก็น่าจะนำเราไปยัง การส่งข้อความยังกล่องนะฮะ ผมเข้าใจว่าประมาณนี้ ทีนี้ รายละเอียดของ การเพิ่มรายชื่อเข้ามาในรายการโปรด ในคลิปนี้น่าจะประมาณนี้ คลิปหน้า เรามาดูกันนะครับว่าการเลื่อน หรือว่าจัดลำดับ รายชื่อต่างๆที่อยู่ในรายการโปรดเนี่ย จะมีวิธีการจัดลำดับกันยังไง สมมติว่าในรายการโปรดของเรา มันก็มีอยู่หลายชื่อ แต่ชื่อที่สำคัญที่สุดเราอยากจะเจอ แรกๆที่สุดเนี่ย ทำยังไง จะมีการจัดการกับ เบอร์ที่ เรียงอยู่ในนี้ ได้ยังไงมาเจอกัน คลิปหน้าครับ